สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับคู่ระหว่างโรเซนบอร์กนะครับปะทะกับไบดาบิสนะครับผม แต่กันคืนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผม เกมนี้เป็นศึกสแกนดิเนเวียดาร์บี้นะครับที่น่าจับตามองไม่น้อยนะครับเมื่อโรเซนบอร์กนะครับทีมตัวแทนจากนอร์เวย์นะครับได้คิวลงเฝ้าลานรับ การมาเยือนของไบดาบิสนะครับทีมตัวแทนจากไอซ์แลนด์นะครับโดยเกมนี้เรทบอลเปิดมาให้โรเซนบอร์กต่อครึ่งควบนะครับผม แนะนำนะครับอยู่โรเซนบอร์กดีกว่าครับวัดจากศักยภาพแล้วก็ทีมนะครับรวมถึงนักเตะแล้วนะครับพวกเขาดูดีมีชาติตระกูลกว่าพอสมควรเลยทีเดียวครับแถมฟอร์มการเล่นช่วงนี้นะครับกำลังมาด้วยนะครับน่าจะไม่มีปัญหาในการเช็คบิลนะครับ ไบดาบิดนะครับถึงแม้จะมีผลงานในสนามที่แกร่งพอตัวนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับเกมนี้จะตัดสินกันที่คลาสละครับผมเอาละครับฟันธงนะครับ ยูโรเซนบอก ช็อกโลกครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง